คลิปนี้นะคะ เรากรีดไว้ตอนเย็นนะคะ ต้นนี้จำได้กันไหมคะทุกคน ต้นนี้เรากรีดไว้ตอนเย็นนะคะ คลิปที่เราลงก่อนหน้านี้เราจะกรีดตอนกลางวัน จะได้สองถ้วยนี้เต็มๆนะคะ ส่วนกรีดกลางคืนเราจะได้สามถ้วยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเราเปลี่ยนไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ยางมีดที่สี่แล้วนะคะ ยางมีดที่สี่แต่คือได้หลายถ้วยมาก น้ำยางออกดีนะคะ อากาศเย็นตอนกลางคืน ออกดีกว่าตอนกลางวันนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเราก็เลยลองเปลี่ยนเวลากรีดนะคะพี่ๆ เปลี่ยนเวลากรีดมาลองกรีดตอนเย็นนะคะ อุ้ยออกดีมาก ที่อื่นอากาศเริ่มเย็นกันหรือยังคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าฝนจะมาทิ้งท้ายหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่เห็นฝนมาอีกรอบนึงเลยนะคะ ปกติทุกปีฝนมันจะมาทิ้งท้ายนะคะ
เขาสิบอกว่าเจ้าเอาต้นไม้ต้นอื่นมาเทใส่เด้อ
ไม่นะคะ ทุกคนไม่มีนะคะ เฮาบ่ได้ <laughs> ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นนะคะ อันนี้คือต้นเดียวเลยจ้า ไม่ได้เอาต้นอื่นมาเทนะคะพี่
ๆ เขาสิหาว่าเจ้าจัดฉาก
โอ้โห ใครจะขยันขนาดนั้นคะ เรากรีดหลายสวนนะคะ เพราะว่าเนี่ยเราหยอดสวนนี้เสร็จเราก็ต้องไปหยอดอีกสวนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลามาทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ